ถือเลย
เออไม่ได้ดอกก็ไม่เอา โอ้พระทุน คักดิ ผ่านหลุด
ยาวมาเลยยาวมาเลย
ปลาไก่ปลาซิว
โอ้เห็นแล้วใช่
นะทุกคน
นี่
ซ้อน
พันได้สุดนี่พันได้สุดทุกคนนะเอ้าตกกันตอนนั้นเลยพี่
เฮ้ยเรียบร้อย ปอโต โห
อ๋อเถอะ อ๋อเถอะ ประมาณนั้นมาแล้วประมาณเนาะ
เจ้าโหมัน
ป่านะ ได้หลายอยู่ทุกคนนะ ให้เรากินบะฮัมมานี่เหรอ
น่าให้ป่าเอาใช้ถั่วเป็นโต๊ะ
เด้เด้
การป่า เลือดเย็นน้อยสงสัยมันเป็นตู้ชอบ
ได้นะมอน มาลงมาอยู่นี่ยันอยู่นี่แล้วหมูตัวนั้นนะ
โอ้ย
เสือนี่
อันนั้น
มันบ่ไปใช่แล้วเป็นรอยเหรอ
สิเลยนอนอยู่นี่
ดึกปะนะ
ทางไหนหิวกลับ
เสกบุดบุดบุดมันไปนะ
ว่าขึ้นไป
52ขึ้นไปแล้วสี่มันสี่แปด
เห็นอยู่รถแต่ว่าเฮาไม่จื้อคนเขาเสื้อวอร์มเสื้อเพิ่มหมด
คนสูงมาเลย
ส้นสูงคน
เซ็ตที่
ห้าวห้าวสูงสูงบ่ชาวมันสูงใช่ไหม
เช้าสูงเช้าไข่ทั้งข้างนะ
เออแล้วมีเห็นบ่หนังเลยมีตั้งยางนั่นเนาะ
จักแลเด้อบัดนี้เด้อ
จับสีแดง
เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะ สบายดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ก็เป็น มื้อที่สองที่เฮาเข้ามาป่าทุกคนเลย นอน อยู่ที่ภาควัดทอนนี่นะ เข้ามากะ ตอนเข้ามานำอีกนี่3คนทุกคนเลยแล้วก็มีทีมงานมาเพิ่มอีก2คนนะ พานห่ำแล้วก็ ประมาณ บ้านหน้าทุกคน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาโฮมงานเฮานี่ฮอดปีปลายแล้วนะประมาณกับเพิ่นมีแต่ไป โอ้ทางเขตทางไห้เพิ่นนะเที่ยวนี้นี่เพิ่นมาโฮมงานนำเฮาทุกคน แต่ว่าตอนนี้นี่ ไปหาลัดเสาแล้วประมาณกับอัน ผ่านห่ำเพิ่นไปแล้ว แล้วก็บ่ไล่เพิ่นก็ไปหา ยามกลับบ่ไล่นะส่วนบ่ทอนนี่อยู่ที่พักนี่แหละ อยู่ว่าสิขึ้นไปหายามเบิ่งกันมองทุกคนนะอยู่เทิงนี่นะบ่ทอนเซอร์เป็นว่านนี่ นี่ตอนนี้ก็นึ่งข้าวทุกคนเลย นึ่งแต่เช้าหลายก็หนาว บรรยากาศเด่นพิลึกเลยทุกคน เมื่อคืนนี้ทุกคนเอ้ย อ่ะเขาบ่ไล่กับเขา พันห่ำเพิ่นประมาณนะนอนอยู่ที่นี่นะ3-4 ปีนี่นะปีอยู่นี่นอนคือไฟวะ หนาวทุกคนเลย ส่วนบ่ทอดนี่กับเอนอนอยู่เต็นท์ทุกคนนะเต็นท์อยู่เอเพิ่นก็ ตัดคลิปอยู่เต็นท์เพิ่นนะ คืนนี้การปลูกกันป่าทุกคนเลย ได้หลายอยู่ได้คืนนี้แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินนะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกแล้วก็ย่างปลานั้นจงไว้ต้มกินมื้อเช้ายามมันบ่ได้ปลานั้นทุกคนยามบ่ได้แนวกินนะ อันนี้จงไว้กินมื้อเช้าตัวนี้นะ ว่าสิต้มกินมื้อเช้าแหละตัวนี้นะ แล้วก็ปิ้งไว้คืนนี้ได้ก็กินบ่หมดทุกคนเมื่อคืนนี้ได้ประมาณ 4-5 ปิ้งนี่แหละนะตัวเขาปิ้งคืนนี้นะ นะ เอา เดี๋ยวสิเอาอันนั้นทุกคนนะเฮาสิเอาผักโคจิเคอร์อันนี้มาปูก่อนทุกคนเลยปูตอนเช้านี่นะเพราะว่าปูตอนนั้นตอนแรกนะมันแห้วทุกคนเลยเฮาสิปูตอนเช้านี่นะ เฮาเอาผักมาปูนะทุกคน มีหัวสีเคอร์แล้วก็ ผักหอมห่อทุกคนนะ ผักหอมห่อก็หลายเงาเติบเดี๋ยวเฮาสิ จำลงขี้ดินนี่แหละ นะ หลายเงาอยู่ทุกคนเลย หามุงปูก่อนบัดนี้ เดี๋ยวสิมาปูนี่ทุกคนนะ ปูมุงนี้แล้วพอว่ามันสิรับแร่รับแร่จังน้อยนะ ปูอันมงมันแปดอะไรพัด ชาวบ้านเขาเจ้ามักมาเห็นแล้วชาวบ้านเขาเจ้าก้นแล้วเลยทุกคนเลยพักเขานะ นี่สิหาจิกอยู่นี่นะตามนี้นะตามดินซุมนี่แหละ พวกนี้มันซุมได้ทุกคน โอ้ยคือปูยัดตรงนี้นะดินซุมเนี่ยเธอนะ หัวตะไคร้ ปูยัดไปตามนี้ได้คนเลย บางที่มันติดนะว่าดินซุมตลอดได้นี่น่าจะติดก็มี ปูผักปูยาวกิน ฮะ อย่างว่าสักไง ตัวนี้นี่ มาท่อนปูเสื้อกระตุกทุกคนนะ ใส่สูตรนี่ลองเบิ่งนะจักมาสีได้หรือบ่เลยนะ เฮาสีบ่ได้เจาะหูเตอร์ทุกคนเฮ้อน้ำอั้งเลยเฮ้อมันได้กินน้ำตลอดนะตัวนี้นะ สีสนไว้นี่เลยเพราะว่าคันเฮาบ่สนไว้นี่ ขยันเขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าเอาทุกคนเลย นะเอฟแบบนี้นะสนไว้ สนซื้อประมาณนี้แหละ บางหูบางตาเขาได้ทุกคน นะ เพิ่งมันติดไว้นะเขาปาดกระตุกแล้วเขายัดเสื้อเลยทุกคนเลย เดี๋ยวตัวนี้สิจำไว้นี่นะตัวนี้ยังสองเงาสามเงา แล้วเจ้ามันกินเสียตัวนี้เนี่ย ทุกคนเลย มาทางนี้ก็สะแอเพิ่นก็ ลงมาเบิ่งไฟมาเข้าเลย
สวัสดี
เห็นไหมล่ะสะแอ
เข้าไปใส่ก่อน
สะแอเพิ่นเข้าไปซอยเลย ซอยเข้าแล้วก็สิไปหายามเบิ่งมองนะทุกคนเลย เดี๋ยว ซื้อมาเลยมือได้แส
มันห่อนตัว
มาไล่พยายามแรกไปแจ็คไปตะมานให้แล้วบอทุกคนเลยเอากระดูกเสื้อรอบนี้ เอามากระดูกใส่ ปลาขโมยเห็นเท่านั้นเท่านั้น โคลนมาเต็มเต็มนี่เลย นี่
มันร้อนนะ
โคลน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 กัน โอเค
เมื่อหน้าเอาเป่าขึ้นมาช่วยเจ็บๆ อ๋อ
ไปไปทุกคน ไปอย่ามองได้แซ่ตรงนี้ เลยปลดนี่ไปจากยางไปให้ได้บ่ซะ ไปอย่ามองก็ทุกคนเลย <coughs> จำไม่ได้ บอกไป โอ้โหเฮ้ยห้องนะพี่เอ้ย
เอาบ่
ห้องได้เนี่ยโอ้โหถือทุกคน ถืออยู่ได้หนูตีหนุ่มอยู่เฮ้ย โอ้นะแต่ผู้ข่าวสลานอยู่
เอาเชื่อนะ
อ๋อโถ หมอนอย่าเว้านี่เชียว อ๋อตัวห้องใหม่เฮ้ย
มองติ่งดิ มองติ่ง
ติ่งนี่แหละมันห้องใหม่อันนี้ปะจัก นะป่านะเฮ้ย อ๋อโถ
ปลาหาร้าน
โหโห โอ้ยพูดเนาะโอ้โถ เอ้า เธอตกตอมกินนี่เฮ้ย
อย่ามองมาทอนทุกคน
มาดึงให้นี่ไปบัน เบิ่งกันทุกคนเบิ่งกัน หมานอยู่บ่ล่ะ มองเข้านะ
โอ้ขาสลานอยู่นี่เสีย เดี๋ยวลงไปกินขาสลานอยู่ทุกคน
ซื้อทั้งทึ่งนี่ดอกนี้นะเฮ้ยหาซื้อทั้งตึง
โอ้30ปด
กดออนนี่ได้ตีนี่
ฮะ
เอานี่เลยได้ มันง่ายอยู่ค่ะทางดึงเลย นี่
โอ้เลยหากระถือนะนุ่มๆอยู่ ซ้ำแล้วถือตอนนั้น
ดูเลยกระแม่แต่ละวะ
บ่รอบสองเลย
โอ้ป่าเพิ่นเฮ้ย หากระทือเลยนี่
เออแม่เราก็ไม่เอา โอ้พระทุกคน คักดิ ผ่านหลุด
ยาวมาเลยยาวมาเลย
ปลาไหลไก่ปลาซิวเข้า
โอ้โห เฮ้ย ยาวปืดปืดมาเลย โอ้โห สิบตกน้ำเฮ้ยโอ้ตัว หนักกี่สวยเฉย มีคนมาแล้วโอ้ย อ๋อตัวสลามสิ
ฉลามพร้อมโยน หลายเลย
หาได้เขิงซะนี่เลย
บ่ได้
ปวดกันแล้ว ดึงไปโลด โอ้โหตัวใหญ่เดี๋ยวโอ้ย มือหน้าปีนนั่นเธอเทิงอีเฮ้ย เฮ้ย ยำยางกันเลยเอ้ย มาเลย โอ้เถอะเห็นแล้วสิ
มาทุกคน
นี่
สอนกันอยู่
ฮันได้สุดนี่ฮันได้สุดทุกคนเลยเอ้าตกแล้วตอนนั้นเลยพี่
ชิเด้อ
แม่นบ่ยังบ่เฮ้ยตอนนั้นได้ ยังให้อยู่เลยอยู่เลย
ไม่ตกเลย
บ่ ไปไล่ใช่เหรอ ลกไปไล่เท่านั้นแหละ โอ้ นี่ เฮ้ย
มานคักมานคัก
ไม่
ไม่
ยังเหมือนเอาใส่ยังอยู่นะ
โอ้ <laughs> ยังเอาไปชิดก้อนดีกว่า
ก็หาได้นะ คันไปมันเขาไป ไปดอนตัวกันไปเท่านั้นนะปีตัวกัน ไปดอน ว้าวเลย ดอนเดียวห้างเดียวก็ได้
โอ้
ที่ไหนได้ยังประตูอยู่
เอา บอกว่าเลย
หมดแล้วเนาะ
ป่าอันนี้ก็มี
ตอนนี้ใกล้
คือตรงนั้นนะ
ทางแดงนั้น โอ้ย หมดอะไรจะเห็นเนาะตายอยู่แต่ว่าคือมีหลายเปล่าพี่ แม่นคือมีหลายไปเลย
หลายแล้ว
หลายบ่ คือบ่ได้หลายนะ
หลาย
บ่ซ้ำหาบ่ซ้ำตัวนั้นตัวของเท่าจับสะพานตัวนั้นบ่ซ้ำนี้เนาะ มันตะเยอะบ่เจ้าเราแม่นเฮ้ย ไปนึงตะพี่ดึงจะ
ตัวมัด
นี่ผลมัน
ลงมา
ส่วนนี้
ผ่านไป เอ๊ะ
ห้องลำสายมันดึงทิ่มแล้วก็เลี้ยงแล้ว ดึงทิ่มแล้ว ผมดำบอกอ๋อ หาดแล้วสิ
พอดึงนะ
เขาก็ดึงอันนี้นะเรียบแห้งเนาะ
นี่ เฮ้ยเรียบร้อย ปอโต โห
อ๋อ นี่ ไปทุกคน เดี๋ยวลงไปเก็บนะ
ลงไปปลดอยู่หลุมแล้วทุกคน เขาไปลัดเสาเขามาเลย <laughs> ได้ยินเสียงแซ่
ถึงแซ่แล้วเนาะ
ได้ยินเสียงแซ่แล้วไปเบิ่งมานคือเฮาวะ มานคือแสงสะท้อนอยู่บ่ ปูไปลัดเสานี่เนาะ ลัดเสาไก่กับลัดเสาเคอ
นี่คน อ๋อ ตัวใหญ่อยู่ได้ป่านี่นะ ตุ่มอยู่นะ ได้หลายอยู่ เดี๋ยวสิมาปลดออกมานี่กะ
แม่นมือ แล้วคิด
หลายๆทุกคน ชั่วโมงเท่าไหร่ ซ้อมยากก็ได้เปลี่ยนครับผม
เอา เปลี่ยนมาซ่อมปลาก่อน
นี่เอาไม้นี่มันหนามมันตัวนี้อย่ามันยุ่งกด อ๋อเธอ ประมาณนั้นมาแล้วประมาณเนาะ เสียงเป้งเลยพบความบริตัดเลย เห็นอยู่ไร
พระพ่อโม่เลยนะ
ภาพปะ
ตูฮอดแจ้งควายเลย
ปลาซิวข้าวใหญ่อยู่นี่ ปลาข้าวปลาวันนี้นะ ได้มองมาทนาถึงไปเซอร์อีเทิงนี่เคย
ขั้น
สองล่างนะได้หลายนี่เคย
สมมุติว่ามือวันนี้กะ เฮาก็มีอยู่คลิปนะคะจะไปถ่ายคลิปเลย สิโมงซึ่ง
เซอร์สินะ
โอ้ย
บ้านมัน
อัน มันก็จะมีแต่คนคอมเมนต์ว่าคือบโซนสะพานมาแน่โซนสะพานมาแน่
แบบหน้าก่อน
สะพานเพิ่นบ่ว่างไปหาโง่เห็นสะเพนกระแชทมาอยู่ เดี๋ยวค่อยก็จะไปอยู่บ่ว่าง ไปหาโง่เพิ่นเนาะ
มาได้
ได้12
ปลา
ซอสนึง
ปลาซิวเข้านะตัวใหญ่ทุกคน
จะได้มีเยอะอีกเลยซื้อตามเรดาร์มันมีทื่อ
แลก แลกกับทื่อแล้วเฮ้ย
มีร้านจักลูกซ้ำ
ตัวใหญ่จะไป
เฮ้ยกระแตน่ะเลนผ้าเชยกระเล็บเขานะ ถ้าปยามาเห็นแล้วลิดๆไป
อ๋อตัวนี้ฮะ นี่กระทือตัวนี้
เจ้าโหมัน
เดี๋ยวเฮ้ย ลายอยู่นี่ ป่านะ ลายอยู่ทุกคนนะ ให้เรากินบะฮัมมันนี่เหรอ
เอาให้ป่าเอาใช้ถุงมันตรง
เด้เด้เอ็ดกินตัวทั้งหลังนะต้มป่นกบกับป่าตัวทั้งหลังเด้ ตัวนั้นเนาะ ตัวนี้นะเสียจ้าเอาตัวนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวสิเอ็ดแห้งบัดนี้นะฮะ ต้มป่นกบอะไร กบดึกหลังเคยกับป่าสี่สามสี่ตัวนั่นแหละ ป่ามันยัดยิ่งไปเสิร์ฟยำแห้งก้อนนั่นแหละ เออหมูแหละ <laughs> มือแห้งอยู่ได้ หน้ายัดยิ่งของมอนลำก้อนนั่นก็ยิ่งกระไนมันนะ ไก่เต้าแหละ
คือปลา เอา คุณทำเป็นคือปลา
ดอนปืนอย่าว่ามันดองสิเราเคย
จากงูต่ำ
<laughs> อย่าว่ามันดองโซนดองมันมันดอดไปน้ำปืน
เจียว ยังแต่ประมาณทันมาทุกคนเลย
เจาะไอ้ผมไหม ไหวได้ ประมาณนี้ยันสายไปละส่งไปต่อใกล้ทุกคน ไปผ่านต่อใกล้อีก
เหลือลีนนะ
ใจน้อยเด้อเนาะ
น้อยเลยก็พันฝ่ายส่งพันฝ่าย
คลิปธรรมดากับต้นชอบหูเลยเนาะ
ทางซอทางไส้พร้อมทุกคน
คลิปเลือกคลิปเตือกระแลบกับการป่าเลือดเย็นน้อยสงสัยมันเป็นต้นชอบ ต้นเด็กหลาน
หัวข้อแกขี้งอเลยเถอะเนาะ
ต้นชอบ18 นาที โอ้18 นาทีนี่ธรรมดาเลย
ที่มันก็ลงพวกของ
บอกบุไทยบอกเอามาบ่วันนี้วะเนาะเคยเนาะ
แต่จอมันแพงกว่าหมู่นั้นทุกคน มันจะเตะขึ้นหน่อย
เรียบร้อยทุกคน ใส่กันเรียบร้อยซอเกตเรียบร้อย
เจ้าบริมานะบุ นี่เจ้าบริมานะบุ
ฮะ บอ
ไปทุกคนเดี๋ยวจิไปมักบ้านนี้
ไป
จิไปมักนะ
เลิกจะมาเจ้ามาให้ค่อยเบิ่งเดี๋ยวได้ค่อยเบิ่ง
สเอเพื่อนมักเคิง
มูเซอร์คอยเซอร์แต่เก้าเด้อ
เสื้อนี้ทุกคนนะเอสอบ
คอยเซอร์แต่เก้านะสมมุติจะคุยตู้ในนี้เนาะ
เอสอันนั้นทุกคน เซตย่างอ่ะตัวนี้นะปลา
เฮาบ่คุดเป็นคุยมันนะ
อ๋อมีตัวใหญ่เลยนะ
มักนะ
พอได้มากินทุกคนเลย
เฮากับ สมมุติจะ
เดี๋ยวมากิน
คุยมันในนี้เฮากับ
แล้วใส่
ฮะ
เอ็ดเอาดำเสียมคอกุ๊ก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 บ่เลือลุลงไปแล้วแม่นหู้มันนะฮันแล้วก็เอ็ดคูดวงมนในนี้แล้วก็แปะกระแลบลงในนี้
ได้มักมากินเนาะ เอ๊ะอะไร สิเลย มากระแลบมาพี่ไร มาสิบอกเหรอ
แปะกระแลบขวางในนี้
สมมติจะทางมันนี่เคยนะตัวนี้เนาะทางมันวิธีใช้กระแลบ
หูมัน
หูมันขูดออกไปแล้วกันเจ้าเอสอันนี้นี่กลางปลาอันนี้
กลางขวางนั่นนั้นบ่
กลางควางอันนี้กลางปุ๊บเพราะว่ามันสิไปมากอันนี้เด้
อืม
นั่นน่ะเอาไม้นั่น โหมันเฮ้มันต่ำกับตัวนี้เหมือนนั้นมันต่ำไม้เอาไม้มันก็ได้เซอร์ไล่มันนั้นนะเฮ้มันต่ำไล่อันนี้
เอาไม้ขึ้น
ตูนมันสิไปมันสิต่ำตับเลยแหละแล้วเฮากระโปกเว้นมาแล้วเฮาเอ็ดเรียบร้อยแล้วก็ดิ
โอ้โห เอาไม้ขวางขวางไปด้านนี้บ่ขวาง
เด้ขวาไม้เชอนี่นะคือเสื้อเฮาเป็นต้นเชอนะ
เอาไม้ในเซฟซะนี่เอ็ดคือไล่มันเลยแหละเฮ้มันต่ำเด้เอาใส่ต่ำในตูนได้มันบ่ได้ใส่กินได้
คนเลย
ตำมาหุ่งอีเนาะ
เดี๋ยวอะไร ได้ดินเดี๋ยวว่าอะไร
อันนี้เนี่ยเฮ็ดเอาให้เอาหน้าเฮ้ยน้อย เขาที่ดินเฮ้ยเลยเฮ็ดเอาให้เอาหน้านะแต่มีเฮ็ดแล้วก็มีได้ก็มีเฮ้ยกิน
หน้าตัวได้ดินนั่นนะบ่
เออได้ดินดินเออดิน
ดินไหนั่นเลยเนาะ
แม่นบอก
เปิดตาม
บ่แม่นตี เฮ็ดนั่นนะแนวเฮ็ดนั่นนี้นะ เฮ้ยแม่ได้กิน กินไหกินหน้าอีพอนะ
เออนั่นบ่ทั้งสองอย่าง
มันก็มีเดียวแล้วเนาะ
คนขายคน
เขามาหานะ
เฮ็ดแล้วก็โย่มา
หากิน
แม่นรถไถนา
เขาเยอะเขาเยอะบอกอะ
เดี๋ยววิไลว่าตามบ่แซ่บมันสูตรบ่ทอนนี่นะเด้อ
บอกว่าฉันพิษพิษกำลังฉันยังวุ่นวาย
ตำยายเพิง
โยมัน
ลืมมีป่าปีนกลับเลย น่าตำหุ่งนี่นะเฮ้ย กลับตามมักเลยแต่ว่าแซ่บอยู่ สูตรบ่ทอนกันดูนี่ได้
มันยั่งมากประมาณ
เข่งขึ้นมันเบาจะได้
ชิมมันดูวันนี้พะละ
หวานแล้วเฮ้ย ตอนนี้ข่าวกระเตาอยู่ข้างนึง เฮ้ย
นี่คือแบบตำมะม่วงนี่แหละ
เลย
อือหือ
มาลงมานอนนี่คือได้
ยกใช่ได้
เออ
มีแต่
ตายเด้อ
เบิ่งอยู่พูนเบิ่งเก้าบ่คือไม้หอยมันกินมันนะแต่ว่ามัน
เดี๋ยว เอาไง
พยายามมัน อยู่โน่นทั้งป่าทั้งบ่อนมัน เฮาประมาณบ้านซื่นนี้มันคือว่าอย่างมันน่ะแห้ง
ก็ได้ ก็ อืม
มอโทรแจ้วไว้
วันนี้ว่าท่อนจัดการ
ไปก็ไปแล้วกินข้าวย่านี่ก็ไป
ไป
ตู้เหล้า
เอา
ไล่
เนี่ยบ่
สลายแถมท่อน
พอดีจะมีใช่ไหม
มีแต่ค่อยรถขี่รถไปหาเหล้าเจ้าก็ไปพี
บุเพชรจะมีนี่กี่ดิ
โอเคโอเค
มีแต่ลง
พอดีมี
สี่มือสี่มือ
รถนะ
นอนขึ้นไปเพื่อเสร็จดี แต่ยังฝึกเม็ดนี้มั้ง
มาหานึ่งเข้าแล้ว
กินข้าวนี่เลย
มากินข้าว มาหาข้าวแล้ว
ฮะหมอมอนมาแล้ว ฮะ มาตูด
มัน
ยี่ตู้นั่นกินฮะ
ตู้ล่ะ
หมอตูดแล้ว
เฮ้ยมอน
ว้าแล้ว
บ่ได้
ติดเลืองตู้นอนเลย
ฮะ
ติดเลืองเลย
ว้า
มาสองเธอกับตู้จอกเธอนี่เชอะ
บ่ได้ตู้ตัวเดียวแล้วมันตายแล้ว
เอานกเอาล่ะ
มอนปั้นซัดอะไรนะ
ปัด ตายอยู่อันนั้นตาย
กาหวานเลยชอบตู้จะถูกวะ
โอ้ขน้อยบ่ไปน้ำมูลเขาซื้อเฮาหึ้นเลาะห้อยพุ่งแล้วเหมือนแรง
ตัวทอนย่างทุกคน
เฮายันหมูตัวพี่เคยพอลงมาอยู่นอนมงตัวได้น่ะมอน
ผมมาแล้วแถวนี้
มาลงมาอยู่นี่เฮายันอยู่นี่แล้วหมูตัวนั้นนะ
โอ้ย
เสือนี่
มันอันนั้น
มันบ่ไปใช่เนาะหมูตัวพี่เคยพอมันนั้น
ยางปลาเขาทุกคน
ห้อยไหม้ใช่ไหมตัวเห็นแถวนี้
บ่อยู่โหยนี่นะคืนนี้เราเห็นมันลงมาดูดกันยังไม่อยู่บ่เกินนะสองมือนะหมูนะ
นี่แล้ว
โอ้ยามันไปห้อยเชือกห้อยเลยนะ
หมูนะบ่
ถึงนี่มาท่านเตอห้อยปะเฮลงมา
อยู่เทิงนี่เด้ปะเฮนี่ให้เตอปะเฮนี่มอนนี่
เตอ
แม้ที่
เตอบังมาเฮลงมา
มันสิขึ้นไปอยู่อันนั้นนะขึ้นไปอยู่แบบมัน เลดานทางด่านพุ
ตะลิ่งคืน ค่อยพอตอนประมาณเมื่อวานซืนนี้
ผมมี
เขาย่ามันลงมาอยู่ตะดิ่งทางเตอตูบของมานะตูบเก่าที่เคยนะตอนแรก
บ่ทัน เนี่ยไม่ได้เป็นคืนเขาค่อยก็ไปได้ฐานะชาวบ้านไปซิเด้อ
เมื่อตอนแรกกันยังท่านมือ
อืม
ว่าอันนี้ก็ไปในฐานะครูมู่กันได้ซินะคือหมอรับนั่นแหละ
คนเคยคนไก่เนาะ มูรับแต่ว่า
รับสมชีแล้วเคยไปน้ำเดียวเคย
นี่เลยกินได้กินตาก็ได้เนาะ
เออจิว่า
แต่ผ่านใหญ่เพิ่งเอามาด่านไปได้แบบนี้ก็ดิ
เอามาแล้วเราจะกับพี่น้องมา เอามาแล้วก็
เราก็นั่นอยู่ซื้อเนาะคำบ่ได้ไปที่มือนี้เหรอ
ไม่ได้เอามาไอ้บ่เฮ้ยหัวข้านะ
เร็วข้านะ
พุ่ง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 คือจาก14นี่
แคทซี่เสื้อทอนั้นมันเป็นอันนี้นะ
74 12 บ่จักเยอะมันสิแตกต่างกันได้ไปเลย
ของบักรับได้สไล เสียงปุ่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 งเลย
อ๋อทอมันใหญ่แดงของที่หน้านะ
เออ
ขา12ขึ้นไปแล้วเสียงมันสิแป๊ก
เฮาก็เห็นอยู่รถแต่ว่าเฮาไม่จื้อคนเขาเสื้อวอร์มเสื้อเพิ่มหมด
โอ้ยแม่น
แคทซี่ว่าสมมติ
คนสูงบ่เจ้ย
ส้นสูงคน
เออเสร็จที่
เออแม่นเลย
ห้าวสูงๆบ่ชาวมันสูงใช่บ่
เออชาวสูงชาวไข่ทางข้างนะ
แล้ว แล้วมีเห็นบ่หนังแล้วมีตั้งยางนั่นเนาะ
จักแลเด้อบัดนี้เหรอ
นั่นแหละไม่ได้สังเกตคักเลยนะ
จักสีแดงแล้วเสื้อทอต้
เบิ่งจักมากูจัก
อยาวๆพุ่นแล้วก็
ว้ามอนมีท่านรถไถกี่นี่นะเฮ้ย
ทออากาศนั่นก็ยาวๆเนาะ แล้วไข่ฟ้าทั้งข้างน่ะแม่นเลย มีเพื่อเนาะ
เออเบิ่งท้ายมันท้าย อันโต อันเสื้อตีนมันเป็นสีแดงๆของเขา
ปอเฮ้ยไร เต็มค่าเฮ้ย
ฟังเสียงใช่ไหมฟังเสียงใช่ไหม
เขาก็
เหรอ
บ่เลิบ่เลิ
ว่าแม่น
บ่ได้น้อยได้เลยเฮ้ย
มีของเพื่อได้ทอดังของเขานะ
นี่สิเต้นแห้งเลย อันนี้คือชิปชี่แห้งเลยนี่ก็
สอนได้อยู่แล้วบ่
โอ้หลายเลยนี่เสือ ได้หลายเลยรอบนี้มาแล้วนี่
แกล้งแต่ยา
คอมเมนต์ได้สองหลากสมมติเฮ้ยตัวขึ้นไปซื้อให้มอน
ย่าและบัตรมันเทา
เฮ้ยมองจากดังเฮ้ย
ยาว
เทา
ยังไปซื้อมาเฮ้ย
ยาวไปทางนั้นนี่เฮ้ย
ซื้อมาเสื้อเพราะอะไรเอ็น
ส้นทางนั้นนี่เออ
ตื้อไปนะเฮ้ย
มันได้ยินเสียงแป้งเลยบ่
โอ้พอยิงนกเป้าหมดส่งบ้านไม่ได้จิกโต
โอ้มอนบริโภคบ่สินเฮ้ยไปลึกนกเป้าเป็นร้อยเฮ้ย
ดีเลยเฮ้ย
นอนอยู่นี่
ลึกไปนะ
ทางไหนหิวกลับนี่
เสียบุดบุดบุดมันไปนะ
โกมาให้อันนี้นี่
ว่าขึ้นไป คือห้องนั้นห้องลึกๆนั้นมันไปแล้วมีทางรถลงอ่ะดิคือห้องเซิงห้องนั่นแหละ
ห้องน้อยนี่นะมีมันลึก ขึ้นไป
ทางเขาลงไปยะ
เออมันสูงนะฮันเซอ
ผมม่อน
สูงไปเร็วต่ำๆนะ
โกตั้มมันไดมอน
ทำอิฐไว้ <laughs> เอาเมื่อเลงบ่ได้เลงซุเนาะตูนกะ
กินแล้วได้กินแล้วได้ มันเอกแล้ว
บันทึกกราฟแล้วมันกระจายนะ
มันเน่า
อืม
นะทางดบโซ่น้ำมุงอันนี้นี่นะ
เหลือมันจะรอดผ่าน
มงเงินคืนวิทย์โหดานนั่นบ่เออจักแล้วหูจักแล้ว
สมมติ ดบโซ่ไปทางนี้เหรอ ทางรถไปนี่นี่
เอาน้ำนี้แล้วนะเชื่อกันเนาะ
แต่ว่าชื่อสลามนั่นนะ
อันกินเท่าทน ปนป่านะตัวนี้นี่
ห่วยเด้
เฮาแบ่งเพื่อผ่านหำอะไรแบ่งเพื่อประมาณเลยประมาณเพื่อนยังไปต่อใกล้นะยังพันมาเฮาแบ่งเพื่อเรียบร้อยเลย
มันเพิ่มมันนี้บ่มานะ
อันนี้ตำมาหุ้งเขาทุกคน
ชอบมึงชอบถ้าชอบมึงชอบมึงเม่งให้แม่มึงนะมันก็ยุ่ง
อ๋อเพิ่มปิ่นอันนั้นลงไปมันโอ้ยแห้งได้เลยเนี่ย
มีใจว่าในกันมีตาถึง
ไป กินข้าวแล้ว
ไป
หาไล่
<laughs> ติบข้าวอีกคือ
โอ้
ไปเอ็ดห้างไว้โลดนะ
หม้อยนั่นกะอันนั้นอยู่หั่น
ทั้งนั้นนี่ทั้งเนื้อไห้ทั้งเทิงเนี่ยมันได้เบิ่งบ่
ข้าวอยู่หม้อย
เบิ่งละ
ห่อนได้ทั้งนั้นนะ
หยอดแล้วเอาลืมไปเหรอ
อ๋อกระแดงเลยนะ
โย
มาทุกคน มื้อนี้นี่หลายเมนูนะมื้อนี้นะทั้งโคตู้นได้แล้วก็ ทั้งแก้วป่าแล้วก็ตำหุ่ง ป่าเอากันนะย่างเต็มค่านึง ได้มาทำห้ามกินข้าวอินเดี๋ยวมาทำต่อนะ
โยมันหาล้าแล้วเหรอ
มีข่าวดีแล้วปะ
ข้าวดีมีนะ
เอาทุกคน กินข้าวดีเลย
เขาดีมีแล้วนี่ไปเข้าหาย
มา นี่ข้าวดีอี ตำหุ่งทุกคนเลยอยู่ป่าแซ่บอยู่ปะ
แล้วกลับทิ้งๆนะ เอาเฮ็ด
มา โอ้
เอาเฮ็ดเลย
ตุ้นน้อยตัวนึงก็เลยผมมองได้
ยกตัวป่ามาให้หน่อยนี่
ตุ้นหัวโป
ลูกมัน
เชิญให้ใกล้เคย กินข้าวเมาะกินข้าวแห้งทุกคนเอ้ยมือนี้นะกินข้าวโม้ยพร้อม เอาเฮียเอา
ยับไปให้เปาะเพิ่มเลย เขาก็เมกนะเซอร์ต่ำห้องนะ
ใช่เดี๋ยวชิมของบะมอนก่อนเด้อ ขอชิมก่อน บะมอน
เข้าในจงเพื่อทีมงานนี่ด้วย
ถ้าเพื่อดำเลย
บ่หมดเยอะหรอวะสำนี้นะ
มานึงมีรถ
มาไปอีกเหรอกัน
เราจังมา
นะเข้าทงดำก็
โคตุน
เสียบตาดิ
เฮาฟันเว้า ได้กำลังกินนั่นตักกินน้ำเดียวใส่แซ่บกำลังแซ่บ โอ้ยดีนก่อนขัดคอเจ้าลงมือมาปะ
ลายฟันนอนสองเธอฟันสองเธอดูมือมานอนเองกับฟัน
นอนหัวมือมาแล้วก็ฟันอีไปแน่ไม่อีเลย
ก็ไปฟันหาป่าอยู่ละมันรับค่าปุ๊บ
ฟันมา ฟันว่า
ยัง
อีพ่อนซื้อรถจักรไหม
<laughs> มีอะไรฝันเข้าท้าเลย
เข้านอนคืนแล้วเก็บท่อเลยเฮ้ยเก็บโห
ซื้อรถ รถแนวของทองมี่เนี่ยเฮ้ย มันเป็นสีเมา
เนาะตัวเบาเหมือนรถแนวของนี่รถผู้หญิงเนี่ยมาไฟนะ
หลับไหม
แม้มันหลายมือนะ
บ้านนี่
เนาะ
เบาอยู่บ้านเลย
นะ
มือกับสะพันพูดเหมือนนั้นนะ แม่เดี๋ยวก็สะพันอยู่นี่ดิรอเรื่องรถนะ
เมื่อวานนี้ก็ เล่าปะ โอ้อยู่บ้าน อยู่บ้าน
อยู่บ้านเชื้อเขาพบกันในคลิปให้
มาทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้ววันนี้สิมา ย่างป่าให้มันแห้งอีนะ ป่ากะ นี่นะทุกคนเลยนะ เริ่มแห้งนะเฮ้ย เฮ้ยแม่เพิ่มแห้งพี่เพิ่มแห้งก่อนเฮ้ย เพิ่มมันกระแดงบัดเดียวจึงพลิกเอามันบติดซีนมัน
นะพี่ได้
ยับอีละ เพิ่มมาเสริงไฟปะ เต็มกระโต๊กทุกคน
เต็มกระตุก
เต็มกระด้ง เต็มกระด้งเรียกว่าเต็มกันนะข่าทุกคน มาวันนี้เดี๋ยวสิเอาหม้องลงไปย่างก่อนทุกคนนะย่างหม้องปลาวันนี้ โอเคเนาะย่างหม้องปลาวันนี้เนาะ
โอเค บ่ไล่กับบ่ทอนลงหาปลาอีกเด้บ่ทอนที่กลางม่องบ่ไล่ไปหาดำ
หาเนี่ยกินง่ายเหรอ
บ่ไล่แก
เลย
เอ้า
วู้
<laughs>
วู้
เฮ้ยไล่เหมือนแล้วมากระทันตัวนะ เหมือนแล้วมากระทันนะ
เบิดละ ดำน้ำกัน
อาบน้ำก่อนโหสเอ โหสเอห่อแล้ว เอา ช่วยดัน ทั้งหลังพูดเป็ดมาสเอ
หนาวเด้
โอ้สเอไม่ได้ครูที่น้ำมาเรานี้นะ
เอาสบู่ไปได้ เอามันหอนแล้วลงได้เลยตอนสมาแล้วสะพันน่ะลงบ่ได้
มากับสะพานครับ มากับสะพานสะพานจะลงผีลงปีนะ
โย่ตอนนั้นดาวเด้
ให้ไปไฟบุยชิโร่น้ำเฮาเลยนุ
บ่เฮาได้
ไฟบุยชิได้
บ่เฮา
มันขึ้นมาแหละก็มันขึ้นมา
นำบรรยากาศทุกคนเลยหากระพาได้อาบน้ำอาบน้ำนี้ทุกคนได้เกือบเป็นสัปดาห์หนึงแล้วนะมนุษย์เอาเสน่ห์เธอได้ โอ้ สเอได้ขี้มาฟุ้งทุกคน <laughs> วันนี้เลยมาพี่ดูมาพี่ดู โอ้สเอคักคือวะ <laughs> โอ้สเอได้เฮอขี้หน้าขี้มาลงปุ่ง
หนาวเด้
<laughs> โจ้ สเอไปลึกเลยโยโยโย เอาเฮ้ย
คุณพ่อมาทอดเมียลงนะ
สิ้นกว่าวันนี้เดี๋ยวสิเก็บเครื่องเก็บของไปต่อแล้วทุกคนเลยพอดีว่าพาดใหญ่เพิ่น โทรมาตามไม่ได้เพราะว่าเพิ่นสิพาไปนำเบิ่งหมูทุกคนเลย หมูนึงนะอยู่ดงห้วยบอนทุกคนเลย เพราะว่าบ่ม่อนเพิ่นไปจอบได้หลายมือเลยบ่ม่อนก็ไปกับพ่อตัดไปนำห้อยมันทุกคนเนาะบ่ม่อนนะเดี๋ยวเฮานี่สิไปนำห้อยมันคือการเฮากันดิแต่ว่าเฮาไปนำนี่ลุ้นสบับผ้าลงมาไปไหลทุกคนไปลัดทางลัดนางหลังนะเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปทุกคนเลย เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดซะนี้ก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาติดตามมาเป็นใจให้นะพอกันในคลิปต่อไป สบายดี